นี่ปะ เฮ้ยอะไรอะ ฮะตัวอะไรอะ gorgon อุ้ย What การโจมตีด้วยเวทมนต์ เชี่ยตายเลย อะไร โดนเวทมนต์ผมโดนเวทมนต์ ไอ้บ้า หู โอ้โห โอ้โหเลย ไปมองหน้ามันตายทันทีโอเคตามตำนานใช่ไหม มองหน้า gorgon ก็โดนมันล่อซะ อ๋อ อิน BeeR_OLA วอตถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น gorgon โอล่า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยสวยจนตะลึง ยังไม่ได้ไปเลยกูแตกแล้ว ไอ้ยะ โตนเฟจูเฮ้ยมีร่างผมด้วยเออ เป็นร่างเลยเหรอ เชี่ยตายได้เป็นร่างเลยเหรอ อุ๊ยเอาอีกแล้ว โอ้โห โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ งั้นผมยิงระยะไกลเอาแล้วกัน อุ๊ คือมันแห่ใส่อ่ะมันมีอะไรกันได้บ้างอ่ะบลายเหรอ บลายฟุตนี่ไงเนี่ยฮะ น่าจะได้นะบลายฟุตมันคือผ้าปิดตาชื่อมันคือผ้าปิดตาเลยอะ มา แล้วใส่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอเค มาลุย อ้าวเรียบร้อย เป็ดกุละมา อ้าวเรียบร้อยแล้ว โดนกูดิ เรียบร้อย gorgon เรียบร้อย เป็ดนะจบนะจบนะ